ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่ผมเดอะแรกแห่ง Rexing Gunner กันอีกแล้วกันอีกเช่นเคยกันอีกเหมือนเดิม นะนี่เราก็มาอยู่ในเกม Beware The Wolf เกมล่าคนลวงกันใน part ที่เท่าไหร่วะ part ที่6นะฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น part ที่6ว่าจำผิดปะ ช่างแม่งเถอะ โอเคก็มาต่อกันเลยใน chapter ที่2นี่นะจากคราวที่แล้วที่ เป็นยังไงวะ โอเคก็อย่างที่เคยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วหรือว่า part ที่มันผ่านมาหรือว่าอยากจะทราบในเรื่อง ให้มัน เขาเรียกว่า <laughs> ให้ดีขึ้นก็สามารถกดไปดูที่การข้างบนได้นะที่มุมขวาก็จะมี playlist อยู่ที่นั่น ใครสนใจก็ลองกดเข้าไปรับชมก็ได้นะผม ก็สำหรับ part ที่แล้วนี่รู้สึกว่าเราจะได้คำใบ้มาหนึ่งอย่างใช่ไหม ก็คือ <coughs> หนึ่งในพวกเราเนี่ยมี spy อยู่นะหรือว่ามีหนอนบ่อนไส้อยู่ จะเป็นฝ่ายของพวกอีกฝั่งที่จับเรามาจะทำให้ตอนนี้เรา หวาดระแวงไปหมดแล้วเชื่อใจใครไม่ค่อยจะได้แล้วเนี่ย ก็มาต่อเลย1 ชั่วโมงต่อมา loading ผ่านมา1 ชั่วโมงหลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกลับกันกลับห้องของตัวเองตอนนี้เวลา 9:30 น.น่าจะเป็น 3 ทุ่มนะฮะยังไม่เกินที่เราจะตกลงกันไว้แล้ว อ๋อคือ ปิ่นได้เสนอความคิดว่าห้ามออกห้องกี่โมงว่าจำไม่ได้น่าจะ 4 ทุ่มนะหลังจาก 4 ทุ่มแล้วก็น่าจะห้ามออกไปไหนนะเพื่อเป็นกฎจะเพื่อความปลอดภัยด้วยนะแล้วก็มารายงานตัวอะไรสักอย่างเนี่ยนะจะได้ เขาเรียกปลอดภัยขึ้นอะไรประมาณนั้นใช่ไหม <laughs> ผมก็อธิบายอะไรไม่ค่อยจะเก่งด้วยสิผมพยายามไม่คิดมากและข่มตานอนให้หลับแต่มันก็ไม่ได้ผลได้แต่กังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์แย่ขึ้นอีกโอ้ยตอนนี้ก็ไม่ถึงช่วงเวลาที่ห้ามออกจากห้อง แถมเรายังว่างแถมเรายังไม่ง่วงเลยออกไปชงโอวัลตินดื่มสักหน่อยดีกว่าเผื่อจะทำให้นอนง่ายขึ้น ในห้องไม่มีอะไรกินเลยล่ะ ต้องออกไปชงข้างนอกอีกโอ้ <laughs> รีบไปดีกว่าเนี่ยถ้ามีคนมาเห็นเราตอนนี้อาจจะเข้าใจเราผิดก็ได้นะ ผมเดินไปจนสุดห้องโถงทางเดินไปจนสุดโถงทางเดินก็จะหยิบซองโอวัลตินที่วางอยู่บนโต๊ะแต่ทันใดนั้นเองเอ้ยเกิดอะไรขึ้น นั่นมันเสียงใครบางคนเปิดประตูออกไปข้างนอกนี่โอ้เพลงมัน ตกใจมาเลย <laughs> ผมรู้สึกตกใจและก็กลัวในเวลาเดียวกันใครกันที่ออกไปข้างนอกตอนนี้นี่มันก็ 4 ทุ่มแล้วนะหรือว่าจะเป็น ผมลองคิดดูดีๆอีกรอบก่อนจะตัดสินใจ ตามคนที่น่าสงสัยไปก็มีอยู่ช้อยเดียว <laughs> โอเค let's go man ตามไปดูกันว่าเขาจะเป็นใคร ผมเดินตามเสียงฝีเท้าที่เดินไปที่ได้ยินมาเรื่อยๆก่อนจะจบก่อนจะเริ่มเงียบและผมก็ไม่สามารถเดาทางต่อได้ ที่ตายสิข้างนอกนี่มันมืดมากเลยเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเลยผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลก่อนจะตัดสินใจเดินกลับทางเดิม แต่ทันทีที่ผมหันกลับไปนั่นเองเชี่ย <laughs> มือใครใครบางคนกระชากคอเสื้อผมและดึงตัวผมไว้ด้านหลังอย่างรุนแรง เอ้ย โดนเล่นแล้ว ผมถูกดึงเข้าไปที่พุ่มไม้บริเวณหนาใกล้ๆตอนนี้ทั้งสองข้างของผมถูกใครบางคนล็อกเอาไว้กลางข้างหลังกลางหลังอะไรสักอย่างส่วนล่างของผมก็หมอบแนบไปกับพื้น โอ้โหตัวอย่างนี้เนี่ยมันอะไรกันนาทีเองเหรอนี่มุกโอ้โหมุกแม่งเงี้ยก็ไม่บอก <laughs> ไม่ใช่ ห้ามเสียงดังนะไม่งั้นมุกจะหักแขนนาทีแน่ <laughs> อย่าทำเลย มันเป็นของสำคัญ <laughs> ผมได้แค่ทำตามที่เธอบอกไม่นึกเลยว่าคนตัวเล็กๆแบบมุกจะมีแรงเยอะขนาดนี้เขาอาจจะเรียนศิลปะป้องกันตัวมันก็ได้ไง <laughs> เข้าใจแล้วปล่อยฉันก็เถอะมุกโอ้ยแขนจะหัก ทันทีที่เธอปล่อยผมผมก็รีบยืนและขยับตัวออกห่างจากเธอ กลัว ทำอย่างกับเห็นผีในนาทีกลัวมุกอะไรขนาดนั้นกลัวมุก กลัวอะไรนักมุกนักหนาเนี่ยโอ้ อยากจะตบปากตัวเองแล้วกัน เธอจะบ้าเหรอเนี่ยฉันต้องถามเธอมากกว่าว่าออกมาข้างนอกทำไมดึกดื่นป่านนี้อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอ ของมันแน่อยู่แล้วมุกกำลังดักรอคนทรยศอยู่ยังไงล่ะตอนที่เธอพูดด้วยใบหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยแค่มองที่เธอก็รู้สึกกลัวจนบอกไม่ถูก ไม่ไงมีไม้หน้าสามมาทุบไหม แต่มุกก็รู้ว่านาทีไม่ใช่คนทรยศแน่ๆเพราะนาทีไม่มีกลิ่นมากพอจะทำอะไรแบบนั้นหรอก ขอบคุณที่ ยังมองกูเป็นคนที่ไม่ทรยศทุย ผมควรจะดีใจใช่ไหมวะเนี่ย ในสถานการณ์แบบนี้น่ะมันดีกว่าที่จะเป็นผู้ล่าเอ้ย มันดีกว่าจะเป็นผู้ล่าแทนที่เธอจะเป็นเหยื่อนาทีรู้เปล่าอะไรวะนั่นแหละ ถ้าเราสามารถจับคนทรยศได้เราก็จะได้โอกาสครั้งที่สองที่จะหนีออกไปจากเกาะออกไปจากที่นี่ทุกคนแต่ก็นะมุกไม่ได้ทำเพื่อนาทีพวกนาทีหรอกแค่วิธีมันง่ายกว่าเล่นเกมฆ่ากันบ้าบออะไรนั่นตั้งเยอะเท่านั้นเองว่าไงนาทีจะอยู่ช่วยมุกจับคนทรยศไหมหรือว่าจะหนีกลับไปแล้วทิ้งให้มุกอยู่คนเดียวล่ะ มันก็อยู่เองได้อยู่แล้วนะแต่ว่า อยู่เป็นเพื่อนได้ดีกว่ามั้ง <laughs> อยู่เป็นเพื่อนได้ดีกว่ามั้งด้วยความสงสัยและเป็นห่วงมุกมันยังจับจะหักแขนเราอยู่เลย <laughs> จะเป็นอันตรายผมตัดสินใจซ่อนตัวในพุ่มไม้ด้วยกันกับเธอเพื่อจะรอให้สายลับปรากฏตัวแต่ทว่าไม่มีวี่แววจะมีใครออกมาเลยแม้แต่คนเดียวแม้แต่นิดเดียวแล้วเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงตีสองโดยที่ไม่มีแม้แต่เงาของคนร้ายที่ให้เราเห็นชิคนทรยศต้องรู้แน่ๆว่ามี ว่าใครดักรออยู่ก็เลยไม่กล้าออกมา พวกเรากลับกันเถอะมุกเราว่าอยู่ต่อไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะ ไม่ต้องมาพูดดีเลยเพราะว่านาทีตามมุกมาแล้วส่งเสียงเอะอะตั้งแต่ตอนแรกๆคนร้ายถึงได้รู้ตัวไงเอาเถอะวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนี่อ๋อนาทีอย่าไปบอกใครแล้วว่ามุกแอบทำแบบนี้ มีหลายคนชอบใช้อารมณ์ไม่ใช่หัวคิดเดี๋ยวก็พานซีซัวว่าเราเป็นคนทรยศอีกมุกจะไม่บอกใครเหมือนกันว่าเห็นนาที <laughs> เข้าใจนะ โอเคครับผมพยักหน้าพอมุกพูดจบเราทั้งสองคนก็รีบกลับไปที่ห้องทันทีเสร็จกิจแล้วไปดีกว่า ถ้ามีคนทรยศอยู่จริงๆทำแบบนี้จะสามารถจับตัวเขาได้จริงๆน่ะเหรอ มันก็คงไม่ออกมาเดินเพ่นพ่านให้ใครสงสัยหรอกมั้ง หรือว่ามันก็อาจจะออกมามันก็น่าจะหาเวลา ที่ นั่นแหละนะ เวลาที่นั่นตูช้ำแม่ง <laughs> วันที่4บนเกาะเช้าวันต่อมาหลังจากพวกเราประชุมตามนัดเวลา 7 นาฬิกาหรือว่า 7 โมงเราก็แยกย้ายกันไปทำกิจวัตรประจำวันของตัวเอง ผมยังคงคิดเรื่องเมื่อคืนไม่ตกได้แต่กังวลว่าจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเนี่ยนาทีคิดอะไรอยู่เหรอท่าทางเหมือนจะมีอะไรไม่สบายใจเลย อ๋อเปล่าเราสบายดีก็แค่ <laughs> เมื่อคืนยังไม่ได้กินโอวัลตินเลยไม่ใช่ ผมตอบนภาแล้วยิ้มให้เธอเบาๆ <laughs> ถ้านาทีมีอะไรไม่สบายใจก็คุยกับเราได้เสมอนะเราอาจจะไม่ใช่คนที่พึ่งพาได้เท่าไหร่แต่เราก็พร้อมจะรับฟังทุกอย่างที่นาทีพูดนะ คุณครับ <laughs> ขอบใจนะนภา ส่วนนี้ผมกับนภาอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลาเพราะว่าแผลเธอยังไม่สมานดีทำให้เธอยังเดินเองไม่ได้ผมก็เลยต้องเป็นอาสาสมัครเป็นคนดูแลเธอ <laughs> เข้าทางสิเป็นไงทั้งสองคนว่าแล้วต้องอยู่ที่นี่แน่ๆเลย พัดมีอะไรเหรอจ๊ะ <laughs> นี่เสียงนภาแหละ พอดีตอนนี้เราพวกสาวๆเขาทำกิจกรรมกันน่ะผมก็เลยอยากจะถามว่าทั้งสองคนสนใจจะไปร่วมด้วยไหม กิจกรรมอะไรเหรอ กิจกรรมอะไรเหรอ ไม่มีอะไรหรอกครับพี่เมย์เป็นคนเริ่มบอกว่าอยากทำอาหารเลี้ยงพวกเราตอนเที่ยงเนื่องในโอกาสที่นภากลับมาอยู่กับพวกเราที่นี่น่ะ น่าสนใจจังต้องขอบคุณพี่เมย์จริงๆเลย เหตุการณ์คุ้นๆนะเนี่ยทำอาหาร งานเลี้ยงแล้วทั้งสองคนเราตกลงว่ายังไงอยากจะไปทำอาหารช่วยพวกสาวๆไหม ไปสิครับ <laughs> แน่นอนเราไปอยู่แล้วล่ะใช่ไหมนภา ยิ้มอย่างนี้ จ้าส่วนตัวเราก็ชอบอาหารอยู่แล้วล่ะถึงตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ไปดูพวกเธอเพื่อนๆทำก็ดีใจแล้วพวกเธออะไรล่ะถ้างั้นตามผมมาเลยเดี๋ยวผมจะเข็นรถ <laughs> แล้วก็เวลาเข็นรถระวังทางด้วยนะนาทีแผลที่เย็บยังไม่สมานแผลดีเดี๋ยวนภาจะหายช้านะอ๋อขอบใจได้ที่เป็นห่วงแน่ และพวกเราทั้ง3คนก็ตัดสินใจเดินทางไปที่ห้องครัวเพื่อจะช่วยผู้หญิงทำอาหาร ห้องครัวของโรงแรมมีขนาดใหญ่มากเรามีอุปกรณ์แทบจะทุกอย่าง ครบพอที่จะทำอาหารแบบไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งอาหารเอเชียหรือว่าอาหรับ ตอนนี้พี่เมย์มุกและออยก็กำลังช่วยกันจัดของอยู่ผู้หญิงคนเดียวที่ไม่ได้ช่วยอะไรก็คือปิ่นเพราะเธอบอกว่าไม่ชอบเข้าครัวเธอขอมาช่วยทำความสะอาดทีหลังดีกว่า เหมือนผมเลย <laughs> เอานาที <laughs> กับนภาเป็นยังไงบ้างจ้าวันที่นี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย พี่เมย์ไม่ใส่แว่นก็ดูดีอีกแบบไหม <laughs> พอดีหนูอยากจะช่วยงานอะไรบ้างค่ะเพราะว่าหนูชอบอาหารอยู่แล้วมีอะไรที่หนูพอจะช่วยได้ไหมพี่เมย์ แหมนภาทั้งน่ารักแถมยังชอบทำอาหารแบบนี้ใครได้เป็นแฟนนะโชคดีที่สุดในโลกเลยล่ะ แต่ไม่หรอกค่ะพี่เมย์อย่าล้อเล่นสิคะ <laughs> จะเอาเป็นว่าพี่ให้นภาช่วยปอกเปลือกมันฝรั่งกันแล้วกันนะเที่ยงนี้เราจะทำแกงกะหรี่กินทานกันระหว่างมืออะไรวะอะไรวะระวังมืออย่าให้มีดบาดล่ะระหว่างมืออะไรวะนะ ค่ะพี่เมย์ yes sir man ส่วนหนุ่มน้อยนาทีก็ให้หั่นแตงกวาก็แล้วกันนะเราจะทำสลัดผักด้วยเนี่ย อ๋อได้ครับผมจะลองดูนะพี่เมย์ครับพอดีออยลองมาเช็คดูทั้งห้องไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลย แบบนี้ทำอาหารไม่ได้แน่ๆให้ออยไปเอาที่ ห้องเก็บของมาได้ไหมคะ ตายจริงที่ครัวไม่มีเครื่องปรุงได้ยังไงเนี่ย ห้องครัวไม่มีเครื่องปรุงแล้วมันจะปรุงอาหารยังไง ไม่เป็นไรจ้ะพี่จะไปเอามาเองทุกคนทำงานกันต่อไปไปก่อนเถอะนะ พูดจบพี่เมย์ก็รีบวิ่งออกไปจากห้องครัว ถูกป่าวะเนี่ย แปลกจังเลยนะเหมือน ว่าวันก่อนๆมีเครื่องปรุงอยู่ตั้งเยอะแท้ๆหายไปไหนกันหมดนะเอาเถอะเอาเถอะพวกเรามาทำงานกันต่อดีกว่าแตงกวาอยู่ในตู้เย็นนาทีเอาออกมาหั่นได้เลยนะ <coughs> โอ้ย มุกก็จะช่วยด้วยให้มุกหั่นผลไม้ได้ไหมออย <laughs> ได้เลยจ้ะแต่ว่ามุกต้องระวังด้วยนะ ทางที่ดีไม่ ถ้าไม่เคยใช้ของมีคมแบบนี้มาก่อนมุกใช้มีดสองคมจะปลอดภัยกว่านะจ๊ะไม่เป็นอะไรก่อนนี้มุก ก่อนมาที่นี่มุกเคยใช้มีดทำหลายๆอย่างบ่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะใช้ทำอะไรวะเนี่ย ทำไมเธอต้องเน้นช่วงนี้ด้วยฟะเนี่ย <laughs> ไปทำอะไรมาเอาล่ะไหนดูซิ พอคุยกับออยเสร็จผมก็เดินไปที่ตู้เย็นก่อนจะหยิบแตงกวาออกมาหนึ่งลูก โอ้โหขนาดเหมาะมือแล้วเกินพี่เมย์บอกว่าจะทำสลัดสินะแล้วมันต้องหั่นยังไงวะเนี่ย หั่นเป็นแว่นๆแน่นอนนะหั่นเป็นแว่นๆนะเอาล่ะแต่นี้น่าจะใช้ได้นะ นาทีฝีมือพอใช้ได้เลยนะตอนแรกเรานึกว่าจะทำกับข้าวไม่เป็นซะอีกผมทำเป็นแต่มาม่าครับ <laughs> เราก็ใช้เวลาว่างอยู่เวลาว่างอยู่หอน่ะประหยัดค่าข้าวดีเราก็ทำเองบ้างเวลาอยู่หอน่ะประหยัดค่าข้าวดี ทำเองก็ เสียแค่ค่าอะไรวะวัตถุดิบประมาณนั้น <laughs> ถ้าเรางั้นถ้าเราปล่อยให้นาทีจัดการเองเลยก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำซุปดีกว่า บรรยากาศตอนนี้มันเต็มไปด้วยความสงบสุขทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ ผมไม่นึกมาก่อนเลยว่าการทำอาหารมันสนุกขนาดนี้ที่เป็นแบบนี้ก็อาจจะเพราะว่ามีเพื่อนๆช่วยทำด้วยแน่ๆฮะนภาร้องเพลงนภาปอกมันฝรั่งไปทำเพลงไปด้วยให้ตายเถอะคนอะไรตอนปอกมันฝรั่งยังจะน่ารักขนาดนี้ได้ <laughs> ข้าง เดี๋ยว โอ้นี่จางมาทางนี้หน่อยสิมุกมีอะไรจะให้ดู อะไรเหรอมุก <laughs> นี่ไงเห็นไหมมุกวาดเองด้วยแหละ ดูแต่ หน้าตาตลกจังเลยนะมุกวาดอะไรเนี่ยนาทีไงโธ่มุกอุตส่าห์ตั้งใจทำตั้งนานอ่ะทำไมไม่รู้อ่ะ แล้วผมหัวเราะเบาๆและเผลอคิดไปว่ามุกก็มีด้านที่น่ารักเหมือนกันไอ้กรูล่ะ เฮ้ยทำอะไรน่ะ มุกจะหั่นแตงกวาไงนะทีไอ้เธอจะหั่นแตงกวาไหนจับแบบนั้นเล่านี่เธอจงใจใช่ไหมเนี่ย แม้เสียงนั้นกันเชียวนะทุกคนทำงานไปถึงไหนแล้วล่ะ โอ้ยเสียงผู้หญิงจะเยอะไปไหน ตัวละครผู้หญิงคนนั้นพี่เมย์พอดีเลยได้เครื่องปรุงมาครบไหมคะครบไหมคะครบไหมนั่นแหละ แน่นอนจ้าพี่เตรียมทุกอย่างเลยมาเริ่มทำอาหารหลักจานหลักเลยดีกว่านะเย้เย้จะได้กินแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นอกจากจะหั่นผักปอกผลไม้ และประมาณ1ชั่วโมงต่อมาอาหารทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย อย่าโอ้น่ากินจังเลยเนี่ย ผักทั้งนั้นเลยอ่ะผมมองชามสลัดสีสวยที่ช่วยกันทำหน้าตามันดูน่ากินมากๆเลยอะนะ ผมลอง เราลองชิมคำหนึ่งนะ ผมหยิบช้อนขึ้นมาก่อนจะตักมะเขือเทศชิ้นหนึ่งเตรียมเข้าปากแต่ทันใดนั่นเอง อย่ากินนะ พี่เมย์ตะคอกใส่เสียงดังลั่นครัวและทุกคนหันไปมองเป็นตาเดียวกัน ห้ามใครกินอะไรทั้งนั้นก็จะยกไปเสิร์ฟที่โต๊ะเข้าใจไหม แบบนั้นน่ะถ้าเป็นประเทศที่พี่เคยไปแลกเปลี่ยนก็ถือว่าเสียมารยาทหยาบคายมากๆเลยแหละ และที่อย่าทำแบบนั้นอีกนะ ก็ <laughs> ครับขอโทษครับพี่เมย์ ผมรีบเก็บช้อนทันทีเขาจะหันไปยกของเตรียมจัดโต๊ะแทน ประเทศที่พี่เมย์ไปแลกเปลี่ยนมันประเทศไหนวะเนี่ยถ้าไม่ชิมอาหารก่อนจะรู้เลยว่ามันอร่อยเนี่ย ผมได้แต่เก็บความสงสัยไว้และช่วยคนอื่นๆทำงานต่อไป ถ้าผมรู้ว่าทำอาหารมาสนุกแบบนี้ผมคงต้องทำบ่อยๆแล้วล่ะนะณห้องนั่งเล่นรวมไม่นานหลังจากนั้น รอนะไม่เจ้าทุกคนอาหารได้แล้วนะ โอ้กำลังหิวเลยดิกำลังหิวพอดีเลยเพ่อ๋อผมนี่กินช้างได้ทั้งตัวเลยนะโทษทีนะแค่พี่เมย์ที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยหนูไม่ถนัดเรื่องทำอาหารจริงๆไม่เป็นไรจ้าไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ไว้หนูช่วยงานอื่นทีหลังนะคะ อ้าวอะไรน่ากินจังเลยนะหมอพัดมาจากไหนวะ <laughs> พัดต้องไปที่สลัดชามใหญ่สีสันออกมาสวยงามผักก็ดูสดน่ากินสุดๆเลยอ่ะ ไหนลองชิมสักนิดหน่อยสักนิดหน่อยซิ พัด ตักสลัดเข้าปากหนึ่งคำโตก่อนจะร้องมาว่า อร่อยมากเลยอ่ะมันก็ไปกินอาหารภัตตาคารหรูๆเลยเนี่ยพัดเคยกินด้วยเหรอ <laughs> จริงดิไหนเราลองกินหน่อยสิ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงก็จะตักส่วนของตัวเองออกมาเข้าปากทันที โอ้ยอร่อย ผักสดมากทำกับมือเลยไม่ใช่ กรอบด้วยน้ำสลัดก็เข้ากันสุดๆเลยเนี่ยโอ้โหก็จะอวยกันเลยนี่แล้วผมก็อยากกินบ้างนะ นาทีท่าทางจะชอบทานผักนะเนี่ย แหวะแล้วไม่ชอบเลยอ่ะแค่เห็นก็เอียนแล้ว ไอพี่หนึ่งมึงเป็นมังสวิรัติแล้วไม่ชอบผักอะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่นั่นมันพี่วิทย์ เอาล่ะทุกคนอาหารจานหลักมาแล้วจ้าโอ้ โหน่ากินสัตว์ <laughs> เราไม่ต้องหยาบคายด้วยทุกคนจ้องไปที่หม้อแกงกะหรี่เนื้อตาเป็นมันกลิ่นของเครื่องเทศหอมโชยไปทั่วห้องไม่น่าเชื่อเลยว่าพวกเราจะเป็นคนทำอาหารจานนี้กันเองผมรู้สึกภูมิใจอย่างประหลาดถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากหั่นผักก็เถอะนะ โอ้ยเนื้ออีกแล้วเนี่ย พีวิทย์อะไรของพี่เขานะไม่ชอบแกงกะหรี่เนี่ยก็แกเป็นมังสวิรัติไง ก็เลยไม่ชอบเนื้อ ก็บอกแล้วแท้ๆช่างเถอะฉันกินอย่างอื่นก็ได้ พีวิทย์พูดแบบเซ็งๆเล็กน้อยก่อนจะ ตักสลัดไปทานเพิ่มนาทีหิวหรือยังจ้าเดี๋ยวเราไปตักข้าวให้นะโอ้เราก็เป็นแม่บ้านเลยครับนภาเฮ้ยขอบใจนะนภาขี้เกียจตักพอดีนภากล้าจังเลยเนี่ย ทำไมเขาต้องมองผมด้วยท่าทีแปลกๆแบบนั้นนะได้แล้วจ้าจะฮะผมมองข้าวราดแกงกะหรี่จนตาไม่กระพริบตอนนี้หลังจากได้ช่วยงานในครัวผมก็เลยบอกจะอะไร ตอนนี้หลังจากช่วยงานในครัวผมบอกเลยว่าจานนี้หมดเกลี้ยงแน่ๆเลยอะทานแล้วนะครับ โอ้โหสุดยอดโดยเฉพาะมันฝรั่งนี่มันนุ่มกำลังพอดีทานกับเนื้อแล้วเข้ากันสุดๆเลยนะ จะบรรยายอะไรกูหิวอีกแล้วเนี่ยนาที <laughs> จริงเหรอนาที เวรเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฉันว่าพวกนายแค่ไม่เคยกินของดีๆมาก่อนก็เท่านั้นมั้ง <laughs> นึกว่าจะไม่มาเชี่ยเสียบรรยากาศมาเลยระวังปากด้วยสิวะเนี่ย ไหนฉันลองชิมสักคำสิ มันอร่อยตรงไหนวะชานนท์ตักคำเล็กๆเข้าปากและเคี้ยวเบาๆแต่ทันใดนั้นเองเผ็ดไม่ใช่ <laughs> จบคอกินได้อยู่นะ ผมก็จะหลุดคำเพราะนิสัยปากมันกระจายของหมอนี้ซะแล้วสิ ทุกคนมุกมีเครื่องดื่มสดชื่นฝุดๆมาให้ด้วยแหละอาจารย์น้ำปั่นสูตรมุกเองนี่มุกทำเป็นคนเดียวเลยนะจะบอกให้ ก็เคยที่มันวาดหน้าเราใส่เมื่อกี้ใช่ไหม โอ้มุกทำเองเหรอเนี่ยแบบนี้จะกินได้ไหมเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วพูดเลยนะใส่มุกทำไมแล้วนาทีเดี๋ยวโดนฆ่าเอ้ยเราเล่นเราเล่นเอ้ย เราแค่เราเล่นนะมุก นี่เดี๋ยวเราจะกินให้หมดเกลี้ยงเลยนะ ผมรีบหยิบน้ำแดงให้ผมรีบหยิบน้ำแตงโมปั่นกระดก ทีเดียวหมดแก้วเฉียเฮ้ยไม่น่า ปากหาเรื่องเลย ทุกคนอาหารด้วยกันด้วยรอยยิ้มไม่น่าเชื่อว่าเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในหลังจากที่รู้ความจริงอันน่าตกใจมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นไปได้ยังไงกันผมนึกภาพใครสักคนที่เป็นสายลับไม่ออกเลยเพราะความนั่นอาจจะเป็นแผนหลอกให้พวกเราระแวงกันเองก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จะไปพักแถวๆสระน้ำมีอะไรเรียกเลยนะ ครับพี่วิทย์ งั้นเราขอไปเข้าห้องน้ำด้วยนะเดี๋ยวมา ไปเหอะพี่หนึ่ง ไม่ทันไรพี่วิทย์กับหนึ่งก็ออกไปจากห้อง นาทีพอ <laughs> เธอจะพอมีเวลาว่างไหม มีสิทำไมเหรอปิ่น พอดีทุกคนทานข้าวเสร็จแล้ว เราอยากจะไปทำความสะอาดห้องครัวช่วยเขาน่ะนาทีมาช่วยเราทำได้หรือเปล่า ได้สิเรื่องแค่นี้เอง ขอบใจจ้ะไว้เราจะตอบแทนนาทีคราวหน้านะ อร่อยทุกอย่างเลยอยากกินอีกจังอ่ะ เธอนี่มันตะกละจริงๆเลยกินอะไรเยอะแยะเดี๋ยวก็อ้วนเป็นหมูหรอกจะ เฮ้ยว่าแต่มุกตะกละชานนท์ก็กินข้าวตั้ง2 จานนี่ เดี๋ยวเรื่องของฉันน่ะเธอไม่เกี่ยวหรอก <laughs> ทุกคนดูมีความสุขจัง ที่อุตส่าห์ตั้งใจทำอาหารนี่ไม่เสียเปล่าเลยนะ ผมหันไปทางไหนก็มีแต่รอยยิ้มรู้สึกบางอย่างบอกผมว่ามิตรภาพระหว่างเราเริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆโอเคเดี๋ยวขอตัด part ไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะเนื่องจากก็อัดมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะก็กำลัง ไปได้ดีนะตอนนี้ก็สดใสเหมือนหนัง feel good เลย โอเคก็ขอบคุณทุกคนรับชมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องจากลากันไปก่อนนะ ใครสนใจหรือชื่นชอบอยากติดตามผลงานของผมก็สามารถกด subscribe ที่อยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อติดตามผลงานต่อไปอะไรกันได้ในที่อื่นที่ใต้ description ใครสนใจก็ลองกดเพิ่มเติมไปดูกันได้นะฮะแล้วก็ลิ้งเกมแล้วก็อยู่ที่นั่นแหละใครสนใจอยากจะไปเล่นก็ลองไปเล่นกันได้นะ ซึ่งตอนนี้ Beware The Wolf ก็มีตอนที่ 2.5 ออกมาแล้วแต่ผมยัง <laughs> เล่น2ยังไม่จบเลยเนี่ยก็ได้แหละไว้เจอใหม่ part หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลากันไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย see ya หิว
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は透き通って見えなくなって見つめないで僕のことを見つめないで。